เพราะเทวดาต้องรับบุญจากคนค่ะฟังนะคะคนขอเทวดา ขอสิ่งที่เป็นทิพย์เพื่อให้เกิด เป็นเงิน เทวดา รับบุญจากเรา เมื่อท่านได้รับมาก ท่านก็ไปชวนเพื่อนท่านมาไปชวน องค์เทวดามา แล้วพอองค์เทวดามารวมตัวกันทุกคน ท่านอิ่มในบุญท่านปิติในบุญเทวดาก็รวมตัวกันมาอยู่ที่แห่งนี้ท่านไม่ไปไหนเข้าใจใช่ไหมคะ ผู้คนมาขอพร ใครขอถูก ก็ได้ ใครขอไม่เป็นขอผิดขอแบบมีจริตจะก้านขอแบบจะเอาจะเอากูจะเอากูจะเอากูจะเอาอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ท่านก็ไม่ให้ เพราะท่านได้รับพลังบุญจากคนที่จิตบริสุทธิ์ฟังนะคะ กลายเป็นว่าผู้คนนะคะ ก็ยิ่งหลั่งไหลมาเพราะ ที่ตรงที่มีเทวดาเยอะๆก็จะยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นปราณีตขึ้นปราณีตขึ้น ทุกคน พอคนไปขอพรไปขอถูกเหมือนหลวงพ่อท่านเทศว่า ท่านบอกสอนพวกเราอะ มีชาวสวนปลูกมะม่วง ปลูกเงาะ ปลูกส้มโอ แต่เรา ไปขอแตงโม ท่านจะมีให้เราไหม ไม่มีค่ะเพราะเราขอผิด เขาปลูกมะม่วงถ้าเราขอมะม่วงแล้วเราขอถูกเราขอถูกใจเขาอะเอาของไปแลกเปลี่ยนหรือว่า ชื่นชมเขาสรรเสริญเขาหรืออะไรก็ตาม แล้วเราจะได้มะม่วงกลับมากินค่ะ แต่นี่เขาปลูกมะม่วงเขาปลูกเงาะปลูกชมพู่ปลูกส้มโอไปขอแตงโม เราไม่มีวันได้กินแตงโมค่ะ ถ้าเราไปขอเขาอยู่แบบนั้น นี่แหละค่ะทุกคน มหาเศรษฐี จึงต้องขอให้เป็น แล้วจึงได้เป็นเศรษฐีฟังนะคะ อยากเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเหมือนครูหรือมากกว่าครูหรือยิ่งกว่าครูเป็นมหาเศรษฐีเป็นพันล้านหมื่นล้านขอให้เป็น นะคะ ขอให้เป็นขอให้ถูกที่แล้วขอให้ถูกทาง ท่านมีอย่างหนึ่งไปขอท่านอย่างหนึ่งขออย่างเดียวแต่ไม่เคยให้ ท่านบอกว่าเราเหมือนที่ครูเคยสอนพวกคุณเราไปขอพรเทพเทวดาเราต้องให้ท่านก่อนไหมเพราะเราสร้างบุญได้เราให้ท่านก่อนเมื่อท่านอิ่มบุญจากเราเห็นไหมคะท่านก็ให้เรากลับมา ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีอยู่แบบนี้ค่ะ รุ่นต่อรุ่น และตอนนี้ค่ะก็มาถึงรุ่นพวกเราแล้วค่ะ รุ่นพวกออนไลน์ค่ะ ที่จะต้องสร้างบุญเพื่อสร้างคน ถึงเวลาแล้วค่ะ อยากได้ให้เป็นหรือยัง อยากได้พรจากเทพเทวดา เคยให้เทวดาหรือยัง ไปขอพร พระพิฆเนศอย่างเงี้ยค่ะพระพิฆเนศให้ความร่ำรวยสมมุตินะคะ คือจริงสุดก็คือท่านให้ความร่ำรวยมั่งคั่งเพราะท่านต้องการให้เราเป็นมหาเศรษฐีแล้วไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แต่เรากลับไปขอเรื่องครอบครัวสมมตินะคะ ขอสามี ขอมีลูกหรืออะไรก็ตามแน่นอนค่ะมันก็จะมีคนได้กับไม่ได้ เพราะบางทีเราขอผิด สมมติเราไปขอลูกกับพระพิฆเนศ ซึ่งความเป็นจริงแล้วท่านให้ความมั่งคั่งแต่บังเอิญเราส่งบุญให้ท่านก่อน ทำบุญเมื่อไหร่เราก็นึกถึงองค์พ่อพระพิฆเนศเราส่งบุญให้พ่อพระพิฆเนศตลอดอะไรเราก็ทำบุญเราก็ส่งให้หลายองค์แหละแต่องค์ในหนึ่งในนั้นต้องมีองค์พระพิฆเนศแล้วอยู่ๆเราไปขอลูกกับองค์พระพิฆเนศแล้วเราได้ ทั้งที่องค์พระพิฆเนศไม่ได้ให้ลูก ท่านให้ทรัพย์ แต่ทำไมท่านให้ลูกเพราะเราให้บุญท่านเห็นไหมคะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ ถึงแม้ท่านไม่มี ท่านก็ไปขอพรรคพวกท่าน ที่สามารถประทาน เด็กมีบุญให้เราได้ ทุกคนเข้าใจหรือยัง เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนทำบุญ ให้เทพให้ถูก ถ้าเราส่งบุญให้ท่านแล้วท่านไม่มีข้ออ้างค่ะ เราส่งบุญให้ท่านให้ท่านให้ท่าน เวลาเราไปขออะไรท่านถึงแม้ท่านไม่มีแตงโม ท่านมีส้มมีมะม่วงท่านก็จะไปขอสวนข้างๆบ้านท่านแหละให้เรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนท่านก็เอาแตงโมมาให้เรากินเข้าใจไหมคะ นี่คือสิ่งที่ครูค่ะจะบอกทุกคนว่าทำไมยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งรวยยิ่งเป็นมหาเศรษฐี เพราะเทพเทวดาเรามองไม่เห็นแต่ท่านใช้จิตคุยกับเรา ถ้าเกิดเราไปคุยกับคนที่ไม่จริตกันหรือว่าไม่อุ้ยนู่นนี่ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าฟังเป็นนิทานทุกคนไม่ได้มีคนชอบทำบุญเหมือนกันทุกคนไม่ได้มีคนเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนเชื่อใจตัวเองนะคะ เชื่อแบบที่ครูยิ่งเชื่อยิ่งได้